เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่ อลหม่านจานใหม่
สนับสนุนโดยตู้เย็นซัมซุง ผลิตภัณฑ์เซนโซไดมัลติแคร์ วิกซอโก
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอลหม่านจานใหม่ ปี 2568 ปีมะเส
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ โอ้โห แต่ความสนุกของเราส่งท้ายไปแล้ว แล้วก็ยังมีเทปที่สนุกอีกหลาย ๆ เทปมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกนะฮะ ต้องบอกเลยหลาย ๆ คนอาจจะพลาดในหลาย ๆ อาทิตย์ไปนะฮะ แต่ไม่ต้องห่วงครับรายการของเราเอามายำรวมให้ดูหมดแล้วนะฮะ แต่จะสนุกแค่ไหนไปชมกันสิครับ
เชิญค่ะ
ก่อนจะไปพบกับความสนุกละมาพบกับผู้สนับสนุนดังนี้ตู้เย็นบีสโป๊กจากซัมซุงผลิตภัณฑ์เซนโซไดมัลติแคร์และวิกโซโก ถ้าเราพร้อมแล้วก็ไปสนุกร่วมกันเลยครับ
เปลี่ยนทรงผมใหม่เหรอครับ
ทำไมล่ะคะ
ในวันที่ชีวิต เหมือนไหม
เหมือนเนาะ
เห็นว่าฉันเหมือนอะไร
เหมือนอะไรฮะ
จริงๆแล้วฉันคือ ค้างคาวแม่ไก่
หรือไม่ก็เหมือนเปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง
โอ้สงสารเพลงสงสารเพลง
ใครหน้าซีด
พี่ธงอ่ะ
คุณน่ะ พื้นที่หน้าคุณไม่มีอะไรจะลงแล้วนะ
แน่นแน่นอันนั้นแน่นทั้งหน้าแล้ว
แต่แขกรับเชิญของเราวันนี้เขามาจากละครเรื่องน่านฟ้าชลาลัยนะ
อันนั้นน่านฟ้าชลาลัยอันนี้ด้านหน้าชาปนกิจ
เรามันอย่างเงี้ยเรามันอย่างเงี้ย
อันนี้คือคิดเรื่องใหม่ได้น่านฟ้าชลาลัยน่านฟ้าชลาเฉียบ
โอ้โหจำ
เดี๋
ยวแค่นี้
จำได้แค่กระเทียม
คำถามคือ
สตอสี่
อะไรในนี้ซ้ำกัน3ภาพ
สตอสี่
สตอไหม
เขียวเขียวเม็ดเม็ดนะคะ
นั่นเขาเรียกว่าอะไร
สตอค่ะ
เก่งว่ะ
เฮ้ย
อันนั้นสี่เนาะสี่เนาะ ผมขอลองครับ
ตอบ
ผมว่าเป็นเห็ดครับ
พี่ใบให้พี่
นางฟ้า
พี่คืออะไรพี่
คนสวย
หูหนู เราเล่น
คนบ้าอะไรได้ไปเห็นหูหนู พี่ธงมีจะทำราดหน้า
แล้วไง
แนะนำน้องสิ
แนะนำหน่อยครับ
นิชาทำไมเธอดูสนุกจังเลย
ห
อยเธอต้องลวกนะ
ได้ตัวช่วยที่ดี
ได้ดูช่วยที่ดีมากค่ะ
ห้ามช่วยนะห้ามใครช่วยเลยนะบอกก่อน
ขอโทษครับผม
พี่ผัดไทยห้ามช่วยนะไม่มีการช่วยนะจับฉลากไม่ได้แล้วมาช่วยมันไม่ใช่
เหรอ
เออ
เขย่าไป
เฮ้ยเททิ้งเราทำไมวะไม่ได้
เดี๋ยวผมปรุงก่อนนะครับผมปรุงก่อน
อ่ะปรุงเร็วแต่มันก็เอาน้ำใส่อีกไหมมันหนืดแล้วนะ
โอ้
ย
บิน บ้าปะเนี่ย
ในชีวิตพี่ไม่เคยมีเรื่องเครียด
แปลว่าอะไรเครียดอ่ะ
ฮะเพราะว่าวันนี้นักแสดงของเราจะมาทำให้เราหัวเราะกันทุกคนไงฮะ
เหรอ
ผมบอกเลยเขามาเป็นคู่เขาเป็นดูโอกันมาออกมาปุ๊บฮาปั๊บเลย
ตอนนี้กดดันแทนคนที่จะออกมา
เอาจริงเขาเป็นดูโอคู่ฮาคู่ฮากันเลย
สวัสดีครับสวัสดีพี่ไก่พี่ผัดไทยพี่ธงด้วยครับ
จริงๆเกินไปใหญ่เลยฮะอย่าคาดหวังมากแล้วกันครับ
ครับผมโอ้ยเห็นบอกว่าอาหารเนี่ยทางของคุณเลย
ทาง
ทำอาหาร
ทางออกอยู่ไหน
แล้วเรื่องการทำอาหารเข้าครัวทำอะไรบ้างดีกว่าพี่สองคน
เต็มที่ก็ช่วยภรรยาล้างจานครับผม
แค่นั้น
เลย
พี่อาร์ตอะฮะ
ไอ้เคยมันเคยอยู่แล้ว
เช่น
พวกบะหมี่กึ่ง ไข่เจียว
เด็ก2 ขวบก็ทำได้
ให้เราสำเร็จรูป
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆในชีวิตจริงของเราอะแต่ว่าถ้าจะให้ลองทำจริงจังสักครั้งในชีวิตก็จะลองที่นี่แหละครับ
น้องดาตำพริกไปแล้วก็เหมือนจะระแวงอะไรอยู่นะครับนั้นเอาส่วนน้องอาร์แล้วก็ตำยังไม่ทันเสร็จแล้วก็หยิบกระทะมาซะแล้ว
อยากให้มึงทำแบบนี้กับพี่บ้าง
หมายถึงตำหอมใช่ไหมครับผม
นวดปลา
ผมพี่เนี่ยลวกไปในอาหารเนี่ย
แปลว่าเส้นดำชาโคครับผม
เหลือเวลาอีก13 นาทีนะฮะ
เอาพูดตรงเนี่ยนัดมาไม่เคยตรงเวลาเลย
ทำไมฮะ
น้ำส้มสายชัว
เฮ้สายชู
อันนี้อย่าไปอยู่ใกล้นะ
อะไรอ่ะ
น้ำมันจ่อย
เฮ้ยน้ำมันหอย
โอ้ยนี่ก็ขยันเล่นมุกไปทำอาหาร อันนี้ผมเจอดาราฮ่องกงแล้วนะครับ
เนี่ยน้ำมันออก
หัวตาหลิวครับผม
ปลามันอมน้ำ
หัว
คือบทสรุปมันจบตั้งแต่เบรกที่แล้วแล้วครับ
เฮ้ยว่า
คือเราชิมเรารู้เลยว่ามันอร่อยกว่ามันแน่ๆ
เฮ้ย
กินเยอะน้อยๆเป็นยาระบาย
แล้วกินเยอะ
แต่ครับผม
ลุ้นว่าอย่าเค็ม
ไปค่ะ
เพราะว่าถ้ามันจะเย็นมันจะเค็ม
ร่อนไง
อุ้ยไม่คาย
เอาปกติถ้าไม่ดีคือคายเลยเหรอ
ผุยเลยครับ
หมึกดีเนี่ย
รสจัด
เป็นอาหารไหมครับ
เป็นอาหาร
เป็นดี
เฮ้ยอย่าบอกนะ
อร่อยอร่อย
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นไปได้ไงวะ
เฮ้ย
อร่อยอร่อยอร่อย
รสปลาดีนะเนี่ยรสปลาดีนะ
พี่อาร์ตทำเองหมดเลยครับไม่มีใครช่วยเลย
ถูกต้องครับ
เฮ้ยทำไมปากสั่น
บ้า
บ้าไปแล้ว
เป็นไง
เอาคายเหรอพี่ไก่
ทำไมอะพี่
ไม่คาย
อร่อยอร่อย
เฮ้ย
อร่อยมาก
ใช้คำว่าอร่อยมาก
อร่อยมาก
จริงปะเนี่ย
อร่อยมาก
อุ้ยนานๆพี่บัตรจะพูดอย่างเงี้ย20 เทปแทบจะไม่พูดด้วยซ้ำ
จริงเหรอ
เพราะว่าลิ้นเสียของอันเมื่อกี้ไปแล้ว เฮ้ยตาดีด้วยอ่ะ
ความสนุกก็ยังไม่หมดแค่นี้ช่วงหน้าพบกัน
อลหม่านจานใหม่
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอมไรรี่กางเกงซึมซับสบายยืดสองเท่าสวมเองง่าย แค่ดึงเบาๆคล้ายใส่กางเกงใน และช่วงนี้สนับสนุนโดย น้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอม และไลฟ์ฟรี ตอนนี้ล่ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปสนุกพร้อมกันสิครับ
ชอบทำไหมชอบทำอาหารใช่ไหมสองคนนี้
ผมมาชอบทำครับ
อะไรเฮ้ย
เมนูที่ถนัดอะไรเมนูนั้น
ไข่เจียว
อ้าว เลขจอยเหรอคะ
ทำบ้าง เพราะว่ายายเราเคยเปิดร้านอาหารตามสั่ง
เฮ้ย
แล้ววันนี้เซอร์ไพรส์น้องเอนจอยคุณยายมาด้วยสวัสดีคุณยาย
สวัสดีค่ะ
เอาวันนี้ลูกวันนี้ลูก
โอ้ยดูท่าสับประกอบผัดไทยก็รู้แล้วล่ะตรงท้อง
ถ้าทางจะแบบว่า
จับอย่างนั้นตายแล้วมือ
สับไม่เป็นแน่
มือ
มะละกอสีแดงไม่ต้องแปลกใจนะคะ
ส้มตำไทยหรือใส่ถั่ว
มือแข็งนะ
ไม่ ตำโคราชใส่ถั่วแต่ว่าจะใส่ตอนเสร็จแล้ว
ก็ต้องโรยนะไม่ใช่ตำละเอียดนะ ลวกเส้นเล็กหรือยังอย่าลืมนะตั้งน้ำด้วยเรื่อยเปล่าๆอ่ะ
เธอตั้งน้ำอยู่ว่างๆตั้งน้ำไหม เฮ้ยน่ากิน
โอ้น่ากินเนาะน่ากินน่ากิน
หวาน
เขาทำเป็นต่าง
ไปค่ะ
พี่ธงชอบ
สำหรับพี่นะ อร่อยก็อย่าวิ่งอร่อยก็อย่าวิ่ง
ตอนนี้ อันนี้อยู่เปครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือความสามารถที่เขาปูกันมาเมื่อกี้
ความสามารถไม่เท่าไหร่แต่ว่าจริงๆ ช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยดี
ทำไมครับ
ไปไหนมาไหนจะมีบุรุษพยาบาลติดตัวตลอด
ไม่ใช่บุรุษพยาบาลธรรมดา นี่อยู่โรงพยาบาลสัตว์
เอาไปสัตว์
เดี๋ยวจบรายการแล้วไปด้วยกันหมดเลยนะ
อะไรนะไม่งั้นอีนี่ตายอีนี่ตาย
คุณท็อปคุณทำเองเหรอ
ใช่ค่ะ อยากให้พี่ไก่ลองชิมแต่ถ้าพี่ไก่
กินตอนนี้ได้เลยไหมคะ
กินนี่กินดิบคุณกินเลยค่ะ
อันนี้เนื้อแฟนใหม่เขาเนื้อแฟนใหม่เขาเนี่ยเขาฆ่าเนื้อแฟนใหม่เขาเนี่ย
อ๋อเหรอ
เดี๋ยววันนี้จะฆ่าเอาข้าวเนื้อเพื่อนกิน
ตกลงจะเมาเรื่องแฟนใหม่ใช่ไหม
ไม่อย่าเพิ่ง
แฟนใหม่เขาเป็นยังไงบ้างคะ
เรื่องมันเป็นยังไงคะไม่อยากฟังเรื่องหมูแล้วค่ะ
ครับรายการเรา 20 นาทีนะฮะพี่ท็อปมีอะไรจะเผาพี่ท็อปสักหน่อยไหมฮะว่าผ่านอะไรกันมาเจออะไรก็ต้อง
เผาตรงนี้ไม่ได้ค่ะ ต้องไปเผาที่ศาลาสาม
ขอเผาอีกคนกลางไว้ก่อน
ไม่ต้องเผาแล้วมั้ง ถ้าทางมันก็จะกรอบละลายไปเองอยู่แล้วนะ
อันนี้ไม่ต้องใช้น้ำมันแล้วเพราะจะแห้งอยู่แล้ว
แห้ง
พี่ท็อปเนี่ยเขาเป็นแชมป์ของรายการ และพี่โอ๊ตอะฮะ
เขาเป็นเจ้าของร้านอาหารนะ ขายดี
จับไม่
สูตร
อย่าออกตัว เดี๋ยวแย่
ร้านชื่ออะไรนะคะ
ริมผาลาตาย
ลาพิน
เอาลาพิน
มีดอยู่ไหนลูกมีดอ่ะ
ฮะมีดอยู่นี่ครับ
ทำไมตื่นเต้นงี้วะ
ลวกอาหารทะเลก่อนไหมลวกยัง
จะใส่ทำไมวะ
ลวกอาหารทะเลก่อนเหรอ
เอาหม้อเล็กเอาหม้อเล็กเอาหม้อเล็กหม้อเล็ก
งงเดี๋ยวก่อน
เปิด
เอาหม้อเล็ก
พี่ท็อปทำเมนูอะไรครับหมักหมู
มันเป็นความลับ
อ๋อ
แต่อยากไปทำที่บ้านทำที่บ้าน
ฝั่งนู้นเป็นยังไงครับคุณผู้หญิงคุณท็อปค่ะ
มันดีมากเลยค่ะพี่
ไม่ได้ถามถึงตอนทำหมายถึงสามีเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โหพี่ครับไม่มันเลย
สามีไม่มันเลย
หมูที่นี่ไม่มันแต่ที่บ้านมันมากโอ้โหบอกตากล้องอย่าเกะกะได้ไหมน้องบุรุษพยาบาลคะมีออกซิเจนไหมคะน้อง
อย่าเพิ่งยุ่งกับกูแป๊บนึงปล่อยกูก่อน ผมเตือนก่อนเลยนะครับว่ากินน้อยๆเดี๋ยวรอกินของอร่อยดีกว่า
นี่
คุณธงธงบอกว่าอร่อยขอโทษนะคุณไก่
เป็นยังไงอ่ะอร่อยเหรอ
คือรายการนี้คุณจะทำอะไรก็ได้ทำได้ทุกอย่างขอให้คุณมีเพศชายมาเท่านั้น
เราไม่บอกดีกว่าว่ามันยังไง
เดี๋ยวเราตัดสินเลยอร่อยเหรอ
อีกนิดนึงเป็นอ้วกแล้วล่ะเมื่อกี้โอ้ยน่ากินเนาะ
น่ากิน
สังเกตที่อาหารเนี่ยเวลาผู้ชายทำกับผู้หญิงมันต่างกัน
พี่คะให้โอ๊ตชนะเลยนะคะพี่หนูรู้แล้วว่าของหนูสู้ไม่ได้แน่ๆหนูดูแล้วของเขาเครื่อง
เดี๋ยวเราต้องชิม
อร่อยดูดีมากเลยขอบคุณมากค่ะ
เป็นไงครับพี่เป็นไงครับ
เป็นไงฮะพี่ธงอาการพี่ธงชัดสุดเลยอ่ะ
หนูมีความรู้สึกเขาเข้มข้นเลยเหมือนจะไม่อร่อยทำไมมันอร่อย
ฮะมันเข้มข้นอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอพี่ผมใส่มะนาวไปทั้งลูกเลยทั้งเปลือกเลยนะ
และน้ำตาลเขาที่โรยไปแล้วมันก็ไม่มีเม็ดนะ
รสมันจัด
แต่มีสิทธิ์เสมอกรรมการยังไม่ตัดสิน
ตอนนี้มันยังไม่หยุดกินเลยกูรู้แล้ว
และตอนนี้แล้วก็มีช่วงดีๆที่พี่ธงธงและมีแขกรับเชิญพิเศษมาเยี่ยมจะเป็นใครนั้นไปชมกันครับ
และตอนนี้นะคะเราอยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะน้องกิ๊กมยุรินค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่กอล์ฟ
เนื่องในเทศกาลปีใหม่วันนี้เราก็ทำลาบหมูไว้ต้อนรับแขกคนพิเศษนะคะลาบหมูมงคล
ทานแล้วจะเป็นยังไงบ้างคะพี่ธง
ก็จะมีแต่ลาบไงมีแต่ความหมูหมูไงรวยแล้วรวยอีกรวยอยู่นั่นเอง
สาธุค่ะพี่ธงค่ะ
เหมือนความสวยของน้องกิ๊กสวยแล้วสวยอีกสวยอยู่นั่นเอง
สาธุค่ะพี่ธงแต่ความสวยอันนี้นะพูดเป็นธรรมะนะพี่ธงค่ะมันไม่มีทางสวยยั่งยืนหรอกถ้าเราไม่ดูแลตัวเองนี่พูดจริง
ๆมาเป็นธรรมะกับฉันแล้ว <coughs> อร่อยนะ
มารายการพี่ไก่ต้องมากินเพราะพี่ไก่นะไปกองถ่ายไม่เคยพลาดให้เราอดเลย
ใช่
มีแต่ของกินให้เรากินทั้งวัน
เอานี่มาแนะนำให้เรากินโดยตลอดเลิศมากชอบเนาะอยากให้มาบ่อย
ๆยินดีค่ะพี่ธงค่ะ
แล้ววันนี้เห็นว่ามีอะไรมาฝากพี่ด้วย
พี่ธงจำได้ไหมเมื่อ5 ปีที่แล้วที่กิ๊กบวชอ่ะ หน้าตากลับมาเป็นไงบ้างอะ
ตอนนั้นหน้ากลับมาดูแก่มากดูมีอายุดูหน้ากร้าน
ครั้งที่แล้วใช่ อยากให้คุณผู้ชมได้ชมภาพนะคะตอนนั้นคือบอกเลยว่าหน้าพังจริงๆเพราะว่าไม่ได้ดูแลตัวเองเลยโชคดีธรรมะจัดสรรให้ได้เจอพี่โน่พี่โน่ก็เลยแนะนำให้กิ๊กได้รู้จักกับไทรลาจีน่ากระปุกแดงกระปุกนี้ละค่ะบอกเลยนี่คือเซรั่มของกิ๊กมยุรินเซรั่มตัวนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะไทรจีน่าคุณผู้ชมจะเห็นว่าขายดีทางทีวีมากว่า 5 ปีแล้วนะคะซึ่งเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่เรียกว่า 5D Matrix Colla จะช่วยให้ริ้วรอยทั้งแนวตั้งและแนวนอนของเราดูดีขึ้นภายใน 14 วันอันนี้ต้องบอกว่าไม่ได้โม้ไม่ได้พูดเองนะเรามีเอกสารรับรองด้วยนะคะต้องบอกคุณผู้ชมว่ากิ๊กไปบวชที่พม่าครั้งล่าสุดนะกิ๊กขออนุญาตแพ็คไทรจีน่าไปใช้ด้วยเจตนาไม่ได้ต้องการเอาไปประทินผิวแต่เจตนาของเราคือช่วยดูแลนิดนึงบางทีเวลาพอเราไม่ได้ทาครีมมันนานหรืออากาศมันหนาวพี่ธงมันก็ต้องมีตัวที่ช่วยเรื่องความชุ่มชื้นสักนิดนึงนะคะแต่กิ๊กบอกเลยว่ากิ๊กใช้แล้วกิ๊กยิ่งประทับใจไทรจีน่าเพราะว่าคือใช้ครั้งเดียวมันชุ่มชื้นไปได้หลายวันจริงๆเอาเป็นว่ากิ๊กใช้เองแล้วดีขอนำโปรสุดพิเศษมาฝากโปรนี้บอกเลยว่าเด็ดมากคุณผู้ชมเจอแล้วต้องจองให้ทันนะคะเพราะว่าหมดแล้วหมดเลยนะคะตอนนี้เตรียมโทรศัพท์ให้พร้อมโทรมาเลยค่ะจองสิทธิ์ให้ทันเรื่องเงินไม่ต้องพูดถึงนะคะแค่โทรมาจองสิทธิ์ให้ทันตอนนี้ที่ 1577 หรือ Line @TrilagenaBrand สำหรับ 200 สายเท่านั้นรับอะไรบ้างไทรจีน่า 2 กระปุกใหญ่แบบนี้นะคะแถมขนาดพกพาอีก 2 กระปุกนะคะแล้วก็มีฟรีไปเลย Glass Glow Serum หรือเซรั่มหน้ากระจก 5 ชิ้นนี้ปกติราคาเต็มหมื่นกว่าบาทนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่วันนี้คุณผู้ชมจ่ายเพียง 2,990 บาทเท่านั้นเซตนี้ใช้กันไปยาวๆมากกว่า 3 เดือนตกเช้า 15 บาทเย็น 15 บาทคุ้มมากๆเลย
คุ้มมาก
พี่ธงแล้วที่จะบอกนะวันนี้เพิ่มสายไม่ได้ค่ะเขาให้แค่นี้จริงๆเพราะว่า Glass Glow เนี่ยมีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะโทรมาเลยตอนนี้ที่ 1577 หรือ Line @TrilagenaBrand 5 ชิ้นนี้ราคาเพียง 2,990 บาทเท่านั้นค่ะ
จากราคาเต็มเป็นหมื่นนะคะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะสำคัญที่สุดนะคะคุณผู้ชมค่ะเรื่องเงินไม่ต้องพูดถึงแค่โทรมาจองสิทธิ์ไว้ก่อนนะคะเราจัดส่งฟรีทั่วประเทศรูดบัตรได้หรือว่าเก็บเงินปลายทางก็ได้ด้วยนะคะโทรมาตอนนี้ค่ะที่ 1577 นะคะคุณผู้ชมลองคิดดูนะคะกิ๊กไปพม่ากลับมาพรีเซนเตอร์ทุกคนพี่ธงยังอยู่ครบทุกคนน่ะตัวพ่อตัวแม่ของวงการเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนใช้จริงรักไทรจีน่าจริงๆแล้วรู้ว่าไทรจีน่าทำให้เราผิวชุ่มชื้นและดูดีได้จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณผู้ชมค่ะโทรมาเลยค่ะที่ 1577 หรือ Line @TrilagenaBrand โทรมาตอนนี้เลยค่ะที่ 1577 แค่โทรมาจองให้ทันก็พอค่ะ
ของเขาดีจริงๆค่ะรีบโทรนะคะ1577ค่ะ 2,990 บาทเท่านั้นนะคะ
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ ความสนุกยังไม่จบแค่นี้นะครับ และช่วงนี้สนับสนุนโดยเป๊ปซี่
เคยทำคณะกรรมการคายอาหารออกมาแล้วเขากลับมาอีกแล้ว
นี่เขากลับมาให้ฉันคายอีกแล้วเหรอ
ไปฝึกทำหรือว่ามาแก้ตัวอะไรบ้างไหมวันนี้
โอ้ยทำฉ่
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
เออ
ถือว่าพัฒนาขึ้นแล้วพี่วุฒิอะฮะผมว่าทรงพี่ต้องทำอาหารเป็นแน่นอนชอบทำอาหาร
ก็ชอบครับชอบชิม
ชอบ
ชอบกิน
ชอบชิมชอบกิน
ชอบชิมครับ
พี่พอไม่เธอชิมเมื่อไหร่เธอจะชิมพี่
7 พยางค์อะไรนะ
ปลา
มีคำนี้
ไอ
อะไรไออะไร
ไอระยา มาเอาฮิ
มาเอาอะไรมาเอาอะไรเฮ้ยกดกระดิ่งได้เลยใครทราบแล้วกดกระดิ่งกดกระดิ่งกดกระดิ่งพี่วุฒิอ่ะพี่วุฒิ
ปลาทอดกรอบ ราด ซอส
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวาน
ถูกต้อง
อันนั้นที่หนูใส่ปลาแล้วหนูจะสวยมากเวลาหนูใส่ปลา
หรอ
มาดูกันโอ้ยสวยจริงๆครับพี่ธงธง
สาธุ
ฉ่ำอ้าวลืมแป้ง
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เอาออกมาทุบใหม่ได้ไหม
ได้ทัน
ได้แล้ว
มันทัน
อะไรล่ะ
คุณผู้ชมที่มีเรื่องเล่าให้ฟัง
ยังไงครับ
งั้นตีมันทอดปลาเสร็จแล้วมันตักปลาขึ้นมาแล้วมาคลุกแป้งใหม่
เครื่องแกงอีกไหม
ฉันบอกเลยว่า คุณผู้ชมคะเกิดจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยเห็น มันทอดไปแล้วครึ่งหนึ่งปลากำลังจะสุก
ต้องมีเส้นใหญ่รองข้างล่างอีกนะเธอ
ไปใหม่
แล้วไปนะ
ใส่อีกเหรอ
เรามาแล้วอ่ะ
ใส่อย่างนี้เหรอ
อ้าว
ผมโอเคนะ
มึงเอาปลามาจุ่มสิ ตี้คะและเมนูนี้มีชื่อว่า
ปลาทอดกรอบราดซอสเปรี้ยวหวานจัดจ้านที่สุดในย่านติวานนท์
โอ้โห
ย่านติวาน
ซอยอะไร
ปลาทอดแล้วทอดอีก
ทอดแล้วทอดอีกใส่แล้วใส่อีกทอดไปแล้วแล้วก็เอาออกมาหมักอีก
ครับ
ไป
เอาอันนี้ออกไปดิ
ไม่คายนะ
อร่อยเลย
ปลามันกรอบจริงด้วยว่ะ
แล้วรสชาติเปรี้ยวหวานคือดีมากอ่ะ
สภาพไม่น่ากินตอนแรก
นี่ผัดเปรี้ยวหวานอร่อยนะ
หนูว่าทำเคยทำมาก่อนนะคะ
โอ้ย
เฮ้ยมันดีมากอ่ะ
ถ้าเมนูนี้จะนะจำไว้นะเคล็ดลับคือทอดไปแล้วยกขึ้นมาคลุกแป้งมา
อร่อยมาก
เก่า
ออกไป
และก็จะจบลงอ่ะเราก็มีการหมุนวงล้อเสี่ยงดวงกันนะครับ จะสนุกจะเสี่ยงจะเสียวแค่ไหนไปชมกัน
แขกรับเชิญของเราเนี่ยเป็นพระนางชั้นนำของช่องเราเลยนะฮะต้องบอกเลยว่าตอนนี้เวลาเข้าช่องทีไรช่องสามแตกตลอดเลยแฟนคลับไปรอเต็มมากเลยฮะ
ช่องสามแตกได้แต่แจ็คพอตห้ามแตกนะ
แตกได้เหมือนกันครับแตกได้เหมือนกันฮะ
พี่บีคะถ้าพร้อมแล้วหมุนแรงๆได้เลยค่ะ
ได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่หารหก
สอง
2 2ชัดเจน
1,000 บาท หมุนลงแรงๆได้เลยครับ
1 2
ต้องนี้ มา
20,000
เฮ้ย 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 20,000โอ้โห ในรอบกี่ปี
ไม่กี่ปีก็นานเหมือนกัน
โอ้นานมาก
เฮ้ย
มันก็ต้องมีแบ่งปันกันบ้างวะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้ไอ้ ไอ้ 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 99อ๋อ พี่ลืมบอกไปอันนี้เป็นเลขมงคลนะให้ไปไหว้พระค่ะ เฮ้ย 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 เท่าไหร่ครับ0 บาท สนุกทุกเทปจริงๆ
และบอกเลยแต่ละเทปอร่อยเขย่าวิ
ไม่อร่อยก็เขย่าค่ะ
ใช่ครับเอางี้ดีกว่าพี่ผัดประทับใจเทปไหนบ้าง
ถ้าผัดไทยประทับใจนะคะก็ต้องเป็นเทปแม่ท็อปกับโอ๊ตวรวุฒิประทับใจเพราะว่าถ่ายทำยืดยาวนานมากวุ่นวายมากพูดไม่หยุด
แม่ท็อปใช่ไหมแม่ท็อป
แล้วทำอาหารไม่อร่อย
ไม่อร่อยเลย
แต่ของหนูเซอร์ไพรส์มากน้องแนตตี้มากับน้องวุฒิบอกเลยว่านางเอาปลาไปทอดแล้วยกปลาขึ้นในขณะที่ทอดมันคลุกแป้งแล้วทอดใหม่
จริงๆมันจะชุบแป้งก่อน
งงมากคือสภาพกินไม่ได้แต่อร่อย
อร่อยอะไรอร่อยอะไร
อร่อยเขย่าวิ
มันคือความอลหม่านนะของพี่นะประทับใจทุกเทปกับแขกๆดารารับเชิญทุกๆคนที่มานะครับ
ครับผม
ประทับใจกับทุกๆท่านที่มาทำเปิ่นทำเชิมทำอร่อยไม่อร่อย
ใช่
ทำให้แฟนๆหัวเราะได้ทุกวันอาทิตย์
และที่ประทับใจอีกอย่างหนึ่งนะคะไม่ว่าเราจะไปออกงานไหนเจอใครส่วนใหญ่นะคะท่านผู้ชมที่เป็นผู้ใหญ่ทุกท่านต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งชื่นชอบรายการเราตลอดแล้วก็ชมดูกันต่อไปยาวๆนะคะขอบพระคุณมากๆเลย
ครับผมนะฮะแต่ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับปี 2568 หรือปีมะเสงนะรายการของเราจะสนุกยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกแน่นอน
การันตีโดยคนนี้
ขอบคุณค่ะ
พี่ไก่วรายุฑของเรานั่นเองครับแต่ไม่เป็นไรครับยังไงวันนี้เวลาหมดแล้วครับรอติดตามอาทิตย์หน้านะครับยังไงพวกเราต้องลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดี
ปีใหม่ครับ
ช่วงนี้อลหม่านจานเด็ดและมีกิจกรรมดีๆให้ร่วมสนุกละใครมีร้านอาหารเด็ดๆเมนูแปลกๆหรือว่าอร่อยถูกปากไก่วรายุฑจะอาสาพาไปชิมถึงที่เลยทีเดียวส่งข้อมูลมาได้ที่ Facebook IG อลหม่านจานใหม่ได้เลยนะครับผม
แล้วพี่พศนะครับเรื่องทำอาหารเป็นไงบ้างครับพี่พศ
กินไปทั่วเลยแล้วก็หา
กินอะไรคะ
อร่อยกินอาหาร
กินอาหารในกองอะไร
ใช่
อาหารที่พี่พศชอบทำมากที่สุดคืออะไร
เอาจริงๆเราไม่เคยทำเลย
อ้าว
ทำหมูลวกนี่แหละ
นี่
ง่ายๆ
แต่อย่างที่บอกนะฮะ
เพื่อสุขภาพอย่าพูดมากรอกิน
เอ๊ะทำไมเขาทำต้มยำใช้กระทะล่ะ
ก็ใช่ไง วุ้นเส้นเพื่อชาติหน้า คุณได้อยู่แน่นอน